อ่า เข้าได้นะครับ SafetyNet SafetyNet ผ่าน ก็ขั้นตอนแรกให้เรามาติดตั้งโมดูลก่อนนะครับ สองตัวที่เราจะใช้คือ Magic Hide Prop Config ห้าจุดสี่จุดศูนย์ แล้วก็ SafetyNet Fix หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราติดตั้ง Magic Hide ก่อนครับ หลังจากนั้นให้เราไปติดตั้ง SafetyNet Fix ครับ พอเราติดตั้ง SafetyNet Fix เสร็จปุ๊บ ให้เรากด Reboot ตรงนี้ได้เลยครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมตัด อ่า หลังจากที่เรา reboot มานะครับ พอเรา reboot เสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปดูโมดูลเรา ว่าติดตั้งสำเร็จหรือยัง ก็นี่นะครับ ติดตั้งสำเร็จแล้วมันขึ้นให้อัปเดตไม่ต้องอัปเดตนะครับ ลบทิ้งได้เลย พอทีนี้ให้เรามาที่ Terminal ให้เราพิมพ์คำว่า P S U ก่อนก็ได้ S U เพื่อขอสิทธิ์ root แล้วมันจะมีคำสั่งอนุญาตมาให้ขอสิทธิ์ root แล้วทีนี้ให้ผมพิมพ์คำว่า P R O P S prop แล้วก็รอสักครู่ครับ แล้วก็กด edit driver ไปเลย เอ้ย edit device แล้วก็กด pick up กด F ไป แล้วก็เลือกยี่ห้อโทรศัพท์ของเรา ผมใช้เป็น OnePlus ก็เลข ยี่สิบเอ็ด แล้วก็รุ่นของโทรศัพท์ครับ เลขก็ตามนั้นเลย แล้วก็เวอร์ชัน Android เขาถามว่าคุณจะยืนยันการทำรายการไหม กด Yes ไปเลย แล้วนี้คุณต้องการจะ reboot ไหม ผมก็จะกด Yes ไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดมาตอน reboot เสร็จแล้วเนาะ หลังจากที่เราทำการรีบูตเสร็จเรียบร้อย ให้เราเข้าไปที่ Magisk อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการซ่อนรูทนะครับ ไปที่รูปเฟืองมุมบนขวามือได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราหาคำว่า Magisk Hide ไปติ๊กถูกครับ แล้วก็ Hide the Magisk App ข้างบน Magisk Hide แล้วก็กด Setting ไปครับ กดไม่ใช่กด Setting หรือผู้ผิดกดตั้งชื่อไป ผมใช้ชื่อเดิมมันคือ Setting แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะเด้งเข้าหน้าของ Magisk Hide ที่ว่าเป็นชื่อ Setting แล้วทีนี้ อันนี้ Add Shot อะไรเราก็กดยกเลิกไปก็ได้ ไปที่รูปโล่ กด Magisk Hide นะครับ โอเค ซ่อนบริการ Google แล้ว ต่อไปให้มาเช็ค SafetyNet ครับ ตกลงไป SafetyNet ฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่าน และทีนี้ให้เราไปทำการติดตั้งไฟล์ เอ พี เค เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งสองจุดศูนย์ ไปแล้วกัน เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งกดเปิดครับ ให้เรามาที่หน้า Magisk อีกทีหนึ่ง มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น Setting แล้วนะครับ Magisk ตอนนี้ เรากดย้อนกลับไป กดมาที่รูปโล่ มาที่ Magisk Hide อ่า อันนี้ก็บางคนนะมันจะขึ้นแค่นี้นะ บางที แต่อันนี้ผมได้ทำการขออนุญาตไปแล้ว ให้เราไปติ๊กเป็นให้มันเต็มช่อง ให้มันเต็มสีฟ้าเนี่ย เสร็จปุ๊บ ไหนเราลองเข้าแอปธนาคารดูว่าตอนนี้ผ่านหรือยัง คือตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าผมแก้เวอร์ชันล่าสุดได้แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึง อ่า ก็โอเคครับ ผ่านแล้วนะครับ ก็เรียบร้อย เข้าแอปธนาคารได้ไม่เด้งไม่หลุด เออ ขั้นตอนหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อน พอเข้ามาหน้า Play Store ปุ๊บ ให้ไปที่การตั้งค่าครับ พอเข้ามาตั้งค่าปุ๊บ ให้เราไปที่ เออ ตั้งค่าเครือข่ายตรงนี้ครับ แตะเข้าไป แล้วกดคำว่าอย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ กดอย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ แค่นี้แหละครับ แค่นี้เราก็จะใช้ได้ยาวๆแล้ว มันก็จะไม่อัปเดตแอปของเราแล้ว ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับสำหรับ เซตเตอร์เน็ต ก็โอเคผ่านทุกอย่างผ่าน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ